สวัสดีครับ นี่ผมกำลังจะขับรถไปที่อู่สีนะครับ พอดีจะเข้าไปดูรถคันหนึ่งคันนี้เนี่ยจอดไว้ในอู่เนี่ยก็ประมาณสองปีแล้วครับสองปีกว่าแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในห้องรับรองของ Body Shop นะครับ อยู่แถวโคเรียนทาวน์ในเมืองฮะ เป็นย่านธุรกิจของคนเกาหลีครับ อยู่นี่ครับ รถที่มาดูคือคันนี้ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เขาเอารถเข้ามาข้างในแล้วครับ คันนี้เนี่ยคือรถ หนึ่งเก้าแปดสี่ Toyota Corolla ครับผม คันนี้เป็นตัว sr5 ครับ sr5 ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆว่าเป็นตัว แปดห้า ครับผม คือเป็นตัวเครื่องแคมเดียวฮะ อันนี้เอาเข้ามาทำสีต่อคิวเข้ามาเนี่ยหลายปีแล้วครับ แต่บอกเขาไว้ว่าไม่รีบ นี่เขาเอาเข้ามาข้างในแล้วก็เอามาคลีนแล้วก็ขัดสีไปบ้างแล้วครับ ก็มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่น่ายากครับผมซัดซัดผุเยอะกว่านี้ครับ อันนี้มีโดนซ่อมมาก่อนนะครับ อันนี้เขาล้างแล้วก็ลงน้ำยากันสนิมไว้ครับ สีมันเลยผ่องหน่อย อันนี้จอดอยู่ข้างนอกหลายปีครับผม หลังคายังดีอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผุเยอะหน่อยฮะ นี่นะครับ อ่า ชิ้นนี้เนี่ยมันมีขายอยู่งานปั๊มขึ้นมาใหม่ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ซ่อมไม่ปะผุเดี๋ยวจะเอาชิ้นใหม่เนี่ยมาใส่เลยครับ ฝาท้ายหลัง ผุ อ่าไม่ใช้ครับผม เดี๋ยว ไปหา เดี๋ยวไปหาอันใหม่มา เพราะว่าเนี่ยข้างล่างข้างล่างก็ผุครับ อ่าต้องไปหาฝาท้ายมาใหม่ครับ อาจจะซ่อมไม่คุ้มครับผม ก็เดี๋ยวเริ่มเอาอะไหล่กันชนหลัง กันชนหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างมาให้เขาโอเคครับ นี่เดินออกมาเจอคันนี้จอดอยู่ เดี๋ยวขอส่องดูนิดนึงครับ อันนี้ Integra Acura Integra นะครับ อันนี้เป็นตัว Type R เขาว่างั้นนะครับ ห้ารูนะครับ สวยครับ สวัสดีครับ นี่สั่งของมาจากญี่ปุ่นนะครับ สั่งมาจากร้าน Impulse นะฮะ ตอนนี้เนี่ยไปรษณีย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ส่งของมาอเมริกานะครับ ฉะนั้นเนี่ย อี เอ็ม เอส ก็ไม่ทำงานนะครับผม ส่งทางทางอากาศเนี่ยไม่ได้ นี่ก็เลยส่งทางอ่า ยู พี เอส แบบด่วนพิเศษครับผม คือผมสั่งเนี่ยจ่ายตังค์เนี่ยวันอังคารสองทุ่มของมาถึงเนี่ยวันพฤหัสเย็นๆเนี่ยมาถึงแล้วครับ โอเคเดี๋ยวแกะดูนะครับ มีอะไรบ้างในนี้ มีแค่นี้เอง มีของแถมไหมเอ่ย สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ ไม่มีนะครับ นี่ครับสั่งมา นี่คือฝาปิดสเกิร์ตข้าง ae แปดหก ครับผม อ่า สเกิร์ตข้างของผมเนี่ย มีฝามาข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเนี่ยหายไปไหนไม่รู้ ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนมากครับ เหมือนเป๊ะฮะ ส่วนโค้งอะไรนี่ เหมือนเลยครับ เบากว่าด้วยครับ โอเคครับ นี่คือ side skirt ของ แปดหก นะครับ อันนี้เอามา เช็ดทำความสะอาดหน่อยครับ เก็บ เก็บเอาไว้นานมากครับ อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย อันนี้ part number นะครับ โอเคครับ รู้สึกว่าของเรามาส่งแล้วนะครับ Alright thank you.
Just grab it. All right.
โอเค มาถึงแล้วนะครับ Tuno Levin แปดสามถึงแปดเจ็ด Tail Panel ครับผม อันนี้คือแผงหลังไฟท้าย ด้านนอก อันนี้เป็นงานปั๊มขึ้นมาใหม่ฮะ ของ ของเรามันขึ้นสนิมฮะ นี่ก็เลยเบิกใหม่มา ลองดูเหมือนกันครับ นี่เพิ่งผลิตมาได้ ไม่นานนะครับรู้สึกจะเริ่มผลิตมาปีที่แล้วเห็น ลงโฆษณาอยู่ ของเราเนี่ยผุข้างล่างนี้หมดเลยครับ ก็เลยซื้อแผ่นนี้มาใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวไปใช้ฮะ นี่เอาอะไหล่มา drop นิดหน่อยแล้วเข้ามาดูรถเลยครับ วันนี้วันเด็กนะครับที่เมืองไทยก็เลยพาเด็กมาดูรถหน่อยครับ พาเด็กเฮ้ย say hi หน่อยลูก
Hai.
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ก็ตกลงงานกันว่า scope งานเนี่ยจะเอาระดับไหนขนาดไหนฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเริ่มทำต่อแล้วฮะ นี่ก็เลยเอาอะไหล่มาให้ฮะ อันนี้เอาโคมไฟเนี่ย อ่า โคมไฟหน้าทูโน่เนี่ยเอามาให้ฮะ อันนี้คืออันที่ อ่า ของเดิมที่มากับรถเลยครับ แล้วก็ กระจกบานหน้าร้าวแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ฮะ คันนี้ก็มีผุบ้างนะครับ ตามกาลเวลาครับผม แต่ว่าก็ยังไม่ซีเรียสคือ ลอกสีมาทั้งคันแล้วเนี่ย ก็มีเนี่ยมีรูสนิมตรงนี้หน่อยนึง พื้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยยังดีอยู่ครับ ไม่มีผุที่พื้นนะฮะ ตรงนี้นี่ประจำครับผม เป็นกันเกือบทุกคันนะฮะ อ่า ผุตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ผิวผิว
Oh, I never knew this was inside a car.
นี่รถอะไร
The, the eighty-six?
Yeah.
Why is the eighty-six scrapped?
Well, we're fixing it right now.
But it's scrapped.
Yeah. เอามาซ่อมลูก
So this is what it looks like?
Yeah.
Oh.
Look around. แพทริก คันนี้เป็นของลูกนะ
Huh?
รถคันเนี้ย
eighty-six?
Yeah. It's gonna be your car.
It's gonna be my car when I turn older.
Yes. เฮ้ยเป็นไงบ้างลูก How's the eighty-six?
Cool.
โอเค ไปขึ้นรถลูก โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อน อันนี้เอาของมา drop แล้วก็มาดูรถหน่อยครับ โอเคครับ